แล้วก็เข้าใหม่จริงๆอ่ะ
ใช่
ปิดโปรแกรมมันอ่ะ
แย่ จัดเลย
ไม่มีใครเอาใช่ไหมคูณสามคูณสี่จะได้ทิ้ง
ควรจะ
ใครอยู่ข้างล่างวะ
ใช่
ต้องไปหารถอ่ะ
รถตรงบ้านล่าง
ไอเทมไม่มีใครเอาใช่ไหม
ไม่มีแม็กเทปหนูเอาพี่ทอง ทำไมพี่ไม่ได้ทิ้ง
หารถทางขวาดิคุณไก่ นั่นน่ะ
จันจัน
ตกตก
จัน จัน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  จันจันจัน
อ๋อดิฟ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 ลง
จันจัน ผมไม่มีเสียงนะครับ
รอตัว
อย่างชอบเลยครับ ก็สบายหัวดีเหมือนกันนะ
วงก็ใกล้ไก่สัตว์
<laughs>
ใครเขาโดดมาฝั่งนี้แล้ววงไปฝั่งนั้นวะนะ มันต้องข้ามอ่ะปัญหา
เปิด
ไปเลย
มีรถ
คูณ
Let's
คันอื่นไหมนอกจากคันนี้
สามมา
go Let's go
เอาอะไร
ไม่มีด้วยนะแถวนี้
ไปเลย
คูณสี่นี่
ไม่เอาคุณสี่ขึ้นรถ
Let's go
หารถนี่นี่มอไซค์เนี่ยคุณน้อง เร็วกว่า เร็วกว่านี้อีกคุณ น้ำมันเราถึงวะเนี่ย
ถึง โอ้โดนชน
ยังจำพี่วีขับรถคันนี้ได้เลยอะไปขับติดหิน
เราจะ
แล้วก็โดนยิงตาย
เออ
เราจะข้ามไหนอะ
ตรงๆเลย
บูทแคมป์เลยนะ
โอ้โห วงมันสุดจัดประหลัดบอกเลย
ขอไทยผู้ชาย
น่าจะตาย
หมวกหนึ่งอยู่เลยวะ
น่าจะตายในเร็ววันแน่ เฮ้ย โอ้ โอ้โห ไม่มีเสียงนะดีมาก รถบินไม่ได
เออ <laughs> พี่
้
พี่ทอง
ทางขวามียิงกันทางขวามียิงกัน
โคตร
เอ้าผมค้างเลยแหลกจัดอะ
เสียวเลย
วู้ฮู้ อุ้ย
ผมค้างไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
แฮก
แฮกไอสัตว์
แฮก
ทำไมอ่ะ
ไม่กี่เข้าหัวเลย
แฮก
ยิงผมร่วงเหรอ
สวยว่ะ
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย
โอ้ทั้งตี้เลยไอสัตว์
ชอบเลย
มาโคตรสวยเลยไม่
ผมก็ค้างเลย
โอ้โคตรเหี้ยเลย อย่างวะ โอ้ มึงเล็งมั่งก็ได้เย็ดแม่
เอาจริงๆเหรอ
ไปด่านอื่นเถอะวะไม่ไหววะ
น่าจะใช่เยอะจัดเลย เป็นเพราะเฟิร์นนั่นแหละ
รายงานจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
อะไร
มีแต่จี้เวียดนามตี้จีนตี้อินโดที่ใช้นะ แล้วก็ไทยไอสัตว์ไทยตัวใหญ่เลยตัวดีเลย
ไทยก็จะดี แต่แต่ดีนะน่าเจ็บใจ
เล่นด่านไหนอ่ะ โอ้ยเย็ดแม่ <laughs> ขี่มาดีๆแม่งฟึบ
ผมน็อกผมผมค้างเลยอะ
กูกลางอากาศเลยอะ
รถ ผมรถจะไม่ถึงพื้นเลยอะ
เอา เอากูกลางอากาศเลยยิบหายรถกำลังเหินขึ้นเลย
เบื่อว่ะแม่งเอ้ย ได้ มีทำเพี้ยอะไรวะ ผมรายงานรายงานแล้วแบบ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
จบได้ มาเป็นกล่องเหมือนเดิม กับล็อบบี้อย่างไว
เฮ้ยชุดจิ้งเสือ โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ เอ็ม ยี่สิบ ยู เอส ดี อ่ะ
เหยียบเลยด่านสามฮอกนี่แม่ง
ชะ
นี่ด่านอะไรเนี่ยไม่เคยเล่น
ด่านมะเขือ แอะ ด่านนี้น่าสุดจัด
โอ้ยชุดนี้เซ็กซี่สัส เซ็กซี่จัดเลย
เอ้ยเซนซิกซี่
เนี่ย ชุดเท่นเนี่ย ซี่จัด แต่ทำไมมันชอบทำชุดอะไรไม่รู้ ไม่ชุดฟาโรห์ เฟี้ยวเลย อยากได้เลย โอ้ยอยากได้ชุด